นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ วิธีดูแลรถแต่งอย่างถูกต้องไปรับชมกันเลยครับ เริ่มกันจากน้ำมันหล่อเย็น หรือน้ำหม้อน้ำจะต้องอยู่ในระดับปกติ ถ้าน้ำหายไปแล้วผิดปกติแสดงว่ามีจุดรั่ว ตรงไหนสักที่ต้องรีบดูเพราะเครื่องแรงๆ ความร้อนสูง เวลาเหนียวมันไม่เหมือนเครื่อง standard เดิมๆ ถ้าอัดเพลินน้ำรั่วออกหมดแล้วก็ หาสนามแน่ครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรรั่วก็ต้องดูอาการต่อไป ที่เจอกันบ่อยๆคือน้ำตัน อันนี้รถซิ่งรู้กันอยู่นะครับ เติมน้ำปกติแต่เวลาอัดและมี boost เต็ม โดยเฉพาะสายดีเซล ที่ boost กันหนักหน่วง ถามว่าทำไมน้ำดัน เนื่องจากมีแรงอัดในกระบอกสูบสูงกว่าปกติ มันก็จะรั่วออก ประเก็นฝาสูบเข้าไปที่โพรงน้ำ มันก็จะดันน้ำทะลักออกทางฝาหม้อน้ำ และถังพักน้ำ เลยเกิดปัญหาน้ำขาด ความร้อนขึ้น ถ้าไม่ทันดูก็พังอย่างเดียว นอกจากนี้ยังต้องดูฝาหม้อน้ำ ถ้ามันเริ่มเก่า ซีลเริ่มแข็งและยุบ ทำให้กักแรงดันไม่อยู่ ดูพวกท่อยางหม้อน้ำ ต่างๆ บางทีมันอยู่หลังเครื่องมองไม่เห็น ก็ต้องไปอู่ให้ช่างยกรถเช็คดู ยิ่งรถรุ่นใหม่ๆ ท่อน้ำมันเยอะแยะไปหมด สังเกตหม้อน้ำก็อาจจะรั่วได้ตามปกติ แต่เข็บที่เริ่มหมดอายุที่สำคัญ อย่าลืมใส่น้ำยาหม้อน้ำหรือ คูแลนด้วยนะครับ เพราะมันจะช่วยลดอุณหภูมิน้ำและอีกอย่างคือ ช่วยลดการเกิดสนิมในระบบหล่อเย็น ตัวมันเองจะมีน้ำมันช่วยหล่อลื่น ถ้าใส่แต่น้ำอย่างเดียว โอกาสที่จะเกิดสนิมก็เร็วกว่าปกติครับ สิ่งต่อมาต้องดูประจำน้ำมันเครื่อง โดยปกติของน้ำมันเครื่องถูกเผาไหม้ไปกับเครื่องยนต์บ้าง ถ้าเครื่องเดิมรถใช้งานทั่วไป ก็ไม่ค่อยรู้สึก แต่ถ้าเป็นรถ modify โดยเฉพาะพวกที่ทำไส้ในเพิ่ม ขยายลูกสูบ ขวานเสือสูบ โอกาสที่น้ำมันเครื่องเล็ดลอดหรือดันหรือบ้วน ออกก็มีเยอะขึ้นมาก ก็ต้องเลือกน้ำมันเครื่องให้มีคุณภาพเหมาะกับแรงม้าและแรงดีดของเรา ส่วนพวกน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันคลัตช์พวกนี้แหละคนชอบลืม ก็ควรจะจำให้ดีว่าเปลี่ยนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ และถึงเวลาเปลี่ยนหรือยัง อย่าลืมครับ มันก็คือกลไกที่ทำให้รถวิ่งได้เหมือนกัน ถ้าลืมอุปกรณ์มันก็พังได้เหมือนกันครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับคุณผู้ชม สังเกตพวกรอยรั่ว เช่นรอยน้ำมันเครื่องรั่ว จะเป็นกับรถที่มีอายุหน่อย หรือรถที่รื้อเครื่องออกมา โมดิฟายแล้วเก็บงานไม่เข้าที่ บางคันก็งานหยาบ มันก็จะรั่วออกทางพวงซีลต่างๆ ก็ธรรมดาครับ อื่นๆก็สังเกตพวกท่อยาง ว่ามันบวมหรือยัง เหล็กรัดรัดแน่นตำแหน่งเดิมไหม แตกลายงาหรือเปล่า ถ้าสายติดหอย ก็ดูพวกเหล็กรัด ถ้ามันคลายมันจะห่าง ออกไม่ใช่ตำแหน่งเดิม พอบูทไปท่อหลุดดับ ยังดีถ้าเป็นพวกท่อน้ำ แต่ถ้าเป็นท่อน้ำมันแล้วก็ เดือดร้อนกันแน่ครับ จริงๆอาจจะดูเป็นเรื่องพื้นๆง่ายๆไปสักหน่อย แต่ไอ้พื้นๆนี่แหละครับ ที่คนประมาทและละเลย ก็พยายามสังเกตและเอาใจใส่ ไอ้ตัวแรงของเรากันหน่อย อย่างน้อยก็ยืดชีวิตของมันออกไปได้ ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมแบบไม่จำเป็น มันไม่มีอะไรยากเลยครับงานนี้ อาจจะเสียเวลาสักหน่อย แต่มันก็คือรถที่คุณรักไม่ใช่เหรอ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ สนุกกับการดูแลรักษารถที่ตัวเองรักนะครับคุณผู้ชม แต่ละคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ